คุณพร้อมจะจ่ายเงินเท่าไหร่เพื่อการหยั่งรู้อนาคต
ที่สำคัญกว่าก็คือ คุณจะสร้างประโยชน์อะไรได้หรือไม่ถ้าหากคุณล่วงรู้อนาคตได้
หรือคุณเพียงแค่จะปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไป
หุ้นที่น่าจะขายออกไป ที่ดินที่น่าจะซื้อไว้ หรือโอกาสที่น่าจะไขว่คว้าไว้ แต่คุณก็ปล่อยมันหลุดมือไป
แล้วอีกนานแค่ไหนจะมีโอกาสดีๆมาให้คุณอีกครั้ง
นี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายของคุณ
ลองมาดูสิ่งต่อไปนี้
ในทุกๆทศวรรษจะมีสิ่งใหม่ๆที่พลิกโฉมหน้าของยุคเกิดขึ้น
ในช่วงปี เจ็ดสิบ เป็นยุคของเตาไมโครเวฟ ช่วงปี แปดสิบ เป็นยุคของเครื่องเล่นวิดีโอเทป ส่วนในยุค เก้าสิบ เป็นยุคแห่งคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต
คนที่ไขว่คว้าโอกาสที่มีในปี แปดสิบ ไว้ได้ได้กลายเป็นเศรษฐีต่อมา ส่วนคนที่ใช้โอกาสในยุค เก้าสิบ สร้างธุรกิจอย่างถูกต้อง สามารถเปลี่ยนตนเองเป็นมหาเศรษฐีได้
แล้วคุณคิดว่ามีโอกาสอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้
ในหนังสือชื่อ The Next Trillion ซึ่งเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดเล่มหนึ่ง เขียนโดยนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดัง พอล เซนต์พิวเซอร์ ได้กล่าวไว้ว่าภายในปี สองพันสิบ อุตสาหกรรมเพื่อสุขภาพ ซึ่งจะเป็นอุตสาหกรรมที่ทำให้ผู้คนมีสุขภาพที่ดีขึ้น ชะลอความแก่ชรา และเสริมสร้างสุขภาพ ป้องกันโรคภัย จะทำเงินเพิ่มขึ้นให้เศรษฐกิจของสหรัฐได้ถึง หนึ่งล้านล้านเหรียญสหรัฐ
เมื่อดูจากข้อมูลแล้วยอดขายในอุตสาหกรรมเพื่อสุขภาพเมื่อสองทศวรรษก่อนแทบจะไม่มีเลย
แต่ในวันนี้มันมีมูลค่าถึงประมาณ สองแสนล้านเหรียญสหรัฐต่อปี เทียบเท่ากับครึ่งหนึ่งของตลาดรถยนต์ในสหรัฐอเมริกา
ณ วันนี้มีมูลค่า สองแสนล้านภายในปี สองพันสิบ มูลค่ารวมจะพุ่งขึ้นเป็น หนึ่งล้านล้านเหรียญ
นั่นหมายถึงการเจริญเติบโตถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเป็นปัจจัยต่อการเติบโตอย่างน่าอัศจรรย์ใจนี้
ด้วยคำคำนี้ Baby Boomers ซึ่งเป็นคำที่เรารู้จักกันมากว่า ยี่สิบ ปี และเป็นกลุ่มคนที่มีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจมากว่า ยี่สิบ ปี
เป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุด เพราะขณะนี้คนกลุ่มนี้มีอายุอยู่ในช่วง สามสิบเจ็ดถึงห้าสิบห้า ปี มีรายได้ในระดับสูง มีเงิน และมีอำนาจการซื้อที่สูง
กลุ่ม Baby Boomers ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่มีบ้าน มีรถยนต์ มีคอมพิวเตอร์ และใช้อินเทอร์เน็ตกันอย่างแพร่หลาย มูลค่าทรัพย์สินของเขาเหล่านี้รวมแล้ว สูงถึง ห้า ล้านล้านเหรียญ
ถึงแม้กลุ่ม Baby Boomer จะมีจำนวนเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด แต่กลับสร้างมูลค่าถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตมวลรวมชาติ
ที่สำคัญไปกว่านั้น เขาจะเป็นกลุ่มคนที่เพิ่มปริมาณการใช้จ่ายอีก หนึ่งล้านล้านเหรียญ รวมกับ ห้า ล้านล้านเหรียญเดิม เพียงเพื่อหาสิ่งที่นอกเหนือไปจากบ้าน รถ คอนโด หรือคอมพิวเตอร์ นั่นคือเขาจะแสวงหาความเป็นหนุ่มสาว ชะลอความแก่ชรา สุขภาพที่ดี ความเป็นอยู่ที่ดี ซึ่งเป็นสิ่งใหม่ๆ ที่จะพลิกโฉมหน้าธุรกิจอีกครั้ง
กลุ่ม Baby Boomer ในสหรัฐจะใช้จ่ายในบริการด้านสุขภาพเพิ่มขึ้นจาก สองแสนล้านเหรียญในวันนี้ไปเป็นถึง หนึ่งล้านล้านเหรียญในอีก สิบ ปีข้างหน้า
หนึ่งล้านล้านเหรียญนั่นหมายถึง สองพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญต่อวัน หรือ หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านเหรียญต่อชั่วโมงหรือ หนึ่งล้านเก้าแสนเหรียญต่อนาที
โอกาสที่ยิ่งใหญ่สำหรับผู้ที่มองเห็นสำหรับผู้ที่ไขว่คว้า
แล้วเราจะคว้าโอกาสนี้ไว้ได้อย่างไรเรามีทางเลือกอยู่สี่ทาง
หนึ่ง โดยเป็นผู้ประกอบการ สอง โดยเป็นผู้ผลิต สาม เป็นผู้ค้าปลีก หรือ สี่ เป็นผู้จัดจำหน่าย
ผู้ประกอบการเช่นแพทย์สถานกายภาพบำบัดสถานบำบัดด้วยการแพทย์ทางเลือกซึ่งจะมีความต้องการมากขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า
ถ้าคุณสามารถที่จะมีโอกาสได้ศึกษาแพทย์มาก่อน หรือสามารถแข่งขันกับบริษัทประกันได้
และถ้าคุณเต็มใจที่จะใช้เวลาของคุณแลกเงิน
การเป็นผู้ผลิตก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ถ้าคุณมีเงินหลายๆล้านเพื่อลงทุนสร้างโรงงาน จดทะเบียนและการขนส่ง
การค้าปลีกก็นับเป็นโอกาสที่ดีถ้าคุณเต็มใจจ่ายค่าแฟรนไชส์ได้คุณทำงานเจ็ดวันต่อสัปดาห์ได้จ่ายค่าโฆษณาสินค้าคงคลังและแก้ปัญหาเรื่องลูกจ้างได้
มาถึงการจัดจำหน่าย เราพบว่าบุคคลผู้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในสามทศวรรษที่ผ่านมาล้วนเป็นผู้ที่พบหนทางใหม่ที่ดีขึ้นในการกระจายสินค้ามากกว่าที่จะพบวิธีผลิตที่ดีขึ้น บุคคลอย่างแซมวอลตันแห่งวอลมาร์ท เฟร็ดสมิธแห่ง Federal Express เจฟเบซอสแห่ง อเมซอน ดอท คอม
และสิ่งที่เหมือนกันของทั้งสามคนก็คือเขาเป็นผู้จัดจำหน่าย
แต่วอลตันและสมิธก็พบวิธีใหม่ในการกระจายสินค้าที่ผู้บริโภครู้จักและมีความต้องการอยู่แล้ว ส่วนมหาเศรษฐีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้น ส่วนหนึ่งกำลังให้ความรู้ผู้บริโภคเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และช่องทางการจัดจำหน่ายแบบใหม่อยู่
เราเรียกมันว่าธุรกิจที่มี Speed of Thought ผลิตภัณฑ์ที่ดีกว่า
การจัดจำหน่ายที่ดีกว่า
โอกาสที่ดีกว่าเพราะอะไร เพราะว่ากลุ่ม Baby Boomers จำนวน เจ็ดสิบแปด ล้านคน หมายถึงกำลังซื้อกว่า หนึ่ง ล้านล้านเหรียญ
เขาเหล่านั้นต้องการใช้ชีวิตอย่างมีสีสันและเขาก็นิยมที่จะขับรถสปอร์ต
เขาต้องการคงความเป็นหนุ่มสาวและพร้อมที่จะแลกแทบทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งความอ่อนวัยมีสุขภาพดีและมีพลังกลุ่ม Baby Boomers จะใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นในบริการเพื่อสุขภาพจากประมาณ สองแสนล้านเหรียญในวันนี้เป็น หนึ่ง ล้านล้านเหรียญต่อปีในอีกสิบปีข้างหน้า
คุณพร้อมหรือยัง ผู้ที่มอบซีดีนี้ให้แก่คุณ คือผู้ที่สามารถแนะนำธุรกิจการจัดจำหน่ายในอุตสาหกรรมเพื่อสุขภาพ ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง และผ่านการพิสูจน์มาแล้วให้กับคุณได้
ระบบธุรกิจที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ด้วยการใช้เวลาว่างของคุณโดยไม่ต้องลงทุนมากมายปราศจากปัญหาเรื่องลูกจ้างและปราศจากปัญหาในการเป็นเจ้าของธุรกิจแบบเดิมๆ
ธุรกิจที่ทำให้เวลาว่างของคุณ แต่อาจหมายถึงผลตอบแทนตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงแสนบาทหรือมากกว่า
และจากการที่ธุรกิจนี้จัดเป็นธุรกิจที่ทำได้จากที่บ้านของคุณคุณจึงได้รับประโยชน์ด้านภาษีอีกมากมาย สมมุติว่านี่คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ปีที่บิลเกตลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ และต่อมาเขาก็ร่ำรวยมหาศาลจากการเติบโตอย่างมหาศาลของตลาดคอมพิวเตอร์ในปัจจุบัน แล้วคุณล่ะ คิดที่จะทำอะไรอยู่ตอนนี้
แซม วอลตัน เริ่มต้นสร้างวอลมาร์ทเมื่อตอนที่เขาอายุ สี่สิบ ปี และได้กลายเป็นบุคคลที่รวยที่สุดในโลกเมื่อเขาอายุได้ หกสิบเอ็ด
แล้วคุณจะรีรออะไรอีก
หลังจากคุณได้ชมซีดีนี้แล้ว หากคุณปล่อยโอกาสผ่านไปโดยไม่ได้สนใจ นั่นเป็นข้อผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่คุณไม่อาจปฏิเสธได้
ในวันข้างหน้าถ้าลูกหลานของคุณถามคุณว่ามีโอกาสดีๆอะไรบ้างในยุคปี สองพัน คุณจะตอบเขาอย่างไร คุณจะอธิบายว่าคุณเข้าไปคว้าโอกาสแบบไหนและได้อะไรบ้าง
หรือเพียงแต่บอกเขาว่าคุณพลาดไปได้อย่างไร
สถิติจากข้อมูลจริง แนวโน้มที่เป็นจริง และช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด
อีกนานแค่ไหนจะมีโอกาสที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้ผ่านมาหาคุณอีกครั้ง ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม โปรดอย่าพลาดโอกาสในครั้งนี้